แล้วมาลองดูนโยบายต่อไปคือนโยบายคาสิโนหรือว่าจะเรียกให้สวยหรูว่า Entertainment Complex เนี่ยนะคะจะเป็นจริงหรือเปล่าไม่ทราบแต่บอกว่าจะเปิดตั้งแปดแห่งแล้วก็มาดูรายได้ที่ประเทศจะได้รับเนี่ยมันแค่ สามหมื่นห้าพัน ล้านสัมปทานตั้งสามสิบปีลงทุนเห็นบอกเป็น สองแสน ล้านต่อที่เหมือนกับล็อกสเปคไว้ด้วยว่าจะต้องมีเงินลงทุนเท่านั้นเท่านี้รายเล็กเข้าไปไม่ได้ต้องรายใหญ่เท่านั้นแล้วทำไมต้องทำตั้งแปดที่อันที่หนึ่งก็คือว่ามันเป็นเรื่องของทุนใหญ่ที่เข้ามาประเทศเนี่ยได้แค่ สามหมื่นห้าพัน ล้านเมื่อมีคนเข้ามาเล่นกำไรไปไหนคะผู้ลงทุนซึ่งอาจจะเป็นรายใหญ่ที่เป็นบริษัทใหญ่ของไทยกับนักลงทุนจากต่างประเทศก็เป็นผู้แบ่งกำไรไปรัฐจะเก็บภาษีได้แค่ไหนยังไม่ทราบยังไม่รู้ว่าให้สิทธิกับเขาแค่ไหนในการทำ Entertainment Complex เพราะตอนนี้เวลาใครมาลงทุนจะมีสิทธิพิเศษหมดอันที่สองก็คือว่ายังไม่มีการพูดถึงว่าเราจะต่อท่อเนี่ยจาก Entertainment Complex เนี่ยไปให้กับพวกผู้ประกอบการรายเล็กๆ เอส เอ็ม อี ได้อย่างไรเพราะผู้ที่มาลงทุนเขาก็ทำโรงแรมเองทำคาสิโนเองทำร้านอาหารเองทำร้านนวดเองทำร้านทำผมเองทำ shopping mall เองต่อท่อให้กับ เอส เอ็ม อี ตัวเล็กๆรากหญ้าที่เขาเป็นผู้ผลิตตรงไหนอย่างมากพวกเราก็คือเป็นลูกจ้างเขาหรือเปล่าคะดังนั้นเนี่ยเราได้แค่นี้หรือเปล่าทางด้านเศรษฐกิจถ้าได้แค่นี้มาดูซิว่าทางสังคมเป็นยังไงเราบอกว่ามีคาสิโนถูกกฎหมายแล้วเนี่ยบ่อนออนไลน์หายไปไหมคะหรือมันจะยิ่งกระจายมากขึ้นแต่ถ้าโดย sense ของเราก็คือว่า Entertainment Complex กับบ่อนออนไลน์มันก็จะเอื้อกันตรงที่ว่ามันสร้างค่านิยมหรือว่าสร้างการเข้าถึงได้ง่ายไปก็ได้อยู่บ้านเล่นก็ได้จริงๆแล้วการจะปราบไอ้ไอ้เว็บพนันออนไลน์เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับการมี Entertainment Complex นะคะคือแค่คุณบังคับใช้กฎหมายคุณไม่โกงไม่ทุจริตกันมันก็ปราบได้ละเหมือนกับ call center นี่แหละมันก็เกิดจากการโกงการทุจริตถูกไหมคะมันถึงยังมีอยู่ได้ที่เราเห็นบ่อนส่วนใหญ่ก็อยู่ใกล้โรงพักทั้งนั้นนะคะเพราะว่าตำรวจจะได้ดูแลง่าย คือเรื่องโปรเจกต์ท่าเรือคลองเตยเนี่ยนายกทักษิณพูดมานานแล้วค่ะถ้าไปมีดูมติครม.ในสมัยนายกทักษิณเนี่ยก็มีมติให้ย้ายท่าเรือคลองเตยไปแล้วพยายามทำตั้งแต่ตอนนู้นแต่ว่าก็เกิดรัฐประหารก่อนนั้นโปรเจกต์เนี่ยเป็นโปรเจกต์จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพัฒนาแล้วให้มันเป็นสิ่งที่ประชาชนส่วนใหญ่ได้ประโยชน์แล้วก็ไม่ได้รังแกคนที่อาศัยอยู่ตรงนั้นเอ่อมันก็เป็นโครงการที่ดีนะคะแต่พอบอกว่าจะเอาตรงคลองเตยมาทำ Entertainment Complex เป็นบ่อนเนี่ยมันคือเอา prime location เลยนะคะตรงนั้นคือกลางเมืองติดแม่น้ำเจ้าพระยาถ้าพัฒนาแล้วสวยงามมากแล้วแปลงนี้คือแปลงใหญ่มากแต่พอบอกว่าจะไปยกให้เอกชนครอบครองสามสิบปีเราเข้าไปเราจะไป ชื่นชมความงามของทรัพย์สมบัติของประเทศเราเราก็ต้องเสียเงินเสียตั๋วเข้าไปต้องไปกินข้าวอย่างนั้นหรือเปล่าคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ก็ไม่ได้เห็นด้วยนะคะถ้าสมมติว่าคิดว่าอยากจะทำเนี่ยลองทำสักแห่งหนึ่งไปตรงจุดที่ประชาชนยากจนจริงๆแล้วก็ต้องมีเงื่อนไขว่าคุณจะต่อท่อไปสู่ เอส เอ็ม อี หรือคนตัวเล็กยังไงไม่ใช่แค่ว่าคุณไปบริจาคให้ชุมชนนิดหน่อยทำแล้วได้ ประชาชนที่อยู่คลองเตยเขาได้รับการดูแลที่ดี แล้วพื้นที่ตรงนั้นมันกลับมาเป็น waterfront ที่สวยเนี่ยคนไทยเนี่ยควรจะเป็นคนที่ได้มีโอกาสเข้าถึงถูกไหมคะไม่ใช่นายทุนขนาดใหญ่อย่างที่เราไปซิดนีย์เห็นไหมคะเขาก็มี waterfront เขาก็มีร้านค้าเล็กๆนะคะให้เช่านะคะร้านอาหารร้านขายของจุกจิกแล้วคนก็ไปเดินเล่นไปวิ่งไปออกกำลังกายได้ในต่างประเทศก็จะเป็นแบบนี้อันนี้คือสิ่งที่เราอยากเห็นอย่างนี้มากกว่าแต่ถ้าถามว่าอยู่ๆมาให้แปดแห่งเลยมันชวนสงสัยอะค่ะว่ารัฐได้แค่ สามหมื่นห้าพัน ล้านลงทุนทีหนึ่ง สองแสน ล้านสามสิบปีสัมปทานมันจะมีใครที่ได้ประโยชน์ไหมล่ะคะกับค่าตงค่าเข้าค่าอนุมัติโครงการมันจะมีไหมมันก็ชวนสงสัยนะคะว่าทำไมถึงทำต้องแปดแห่งแล้วต้องทำครั้งเดียวแล้วก็กำหนดด้วยต้องเป็นทุนใหญ่นะคะอันนี้คือสิ่งที่น่าสงสัยว่ามันจะมีผลประโยชน์มาทับซ้อนกันอีกหรือเปล่านะคะ